และนี่คือรถ Hilux Champ โฉมใหม่นะคะ เจ้าของรถเป็นลูกค้าประจำนะคะ ที่อยากที่จะเอารถไปใช้งาน
For the first time, never let her out my sight.
เพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ถือได้ว่าครบครันแล้วก็เหมาะสำหรับเอาไปบรรทุกสุดๆนะคะ ไม่สามารถทำได้ถึงไปกว่านี้แล้วจริงๆ
Good, got me straight in the mood. She read that room, she know just what to do. Moving that body. Is less not love, 'cause everything
สวัสดีค่ะ ปิ๊ก Thaiyangyont จันทบุรีนะคะ และนี่คือรถ Hilux Champ โฉมใหม่นะคะ เจ้าของรถเป็นลูกค้าประจำนะคะ ที่อยากที่จะเอารถไปใช้งานไซต์ก่อสร้างนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะลากแมคโครขนาดเล็กด้วย เป็นการจัดแบบแต่งเต็มสำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่แม็กยางกันเลยดีกว่า รถคันนี้ใส่คู่กับยาง 2157 54 เป็นยาง XCD นะคะสำหรับบรรทุกเราไว้ใจ XCD อยู่แล้ว จะบรรทุกกี่ตันก็คืออันนี้เอาอยู่แน่นอนนะคะ ใส่เป็นแม็ก Giant นะคะของ Lenso แม็กบรรทุก Giant เป็นตัวลาย RPF1 เนาะสีให้ match คู่กับรถนะคะ
She the one, two shots and we having fun. Four shots and we turning up.
และสำหรับเพื่อบรรทุกของที่ให้ได้หนักขึ้น แล้วก็เผื่อลากแมคโครที่มีน้ำหนักที่หนักขึ้นด้วยนะคะ เสริมแหนบเพิ่มเข้ามาด้วย อันนี้ก็จะสามารถช่วยรับโหลดนะคะ ให้กับรถคันนี้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย เพื่อรับโหลดให้ได้มากขึ้นไปอีกนะคะ บรรทุกให้ได้ดีขึ้นอีกทำเพิ่มขึ้นอีกอันนึงก็คือเปลี่ยนโช้คหลังนะคะ ให้เป็นโช้คบรรทุก Profender Outlander ตัวรุ่น Hunter เข้ามาด้วยนะคะ tow bar อันนี้นะคะ มาพร้อมกับหัวลาก2ชั้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ถือได้ว่าครบครันแล้วก็เหมาะสำหรับเอาไปบรรทุกสุดๆนะคะ ไม่สามารถทำได้ถึงไปกว่านี้แล้วจริงๆ